สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในปืนสั้นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี Glock สามสิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำความเชื่อถือได้และสมรรถนะปืนรุ่นนี้เป็นที่ชื่นชอบของนักกีฬายิงปืนแข่งขันและผู้ที่ชื่นชอบด้านยุทธวิธีมานานแล้วแต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Glock ได้ปรับปรุงห่อลายจุดที่น่าสนใจทำให้โมเดลนี้โดดเด่นยิ่งขึ้นดังนั้นมาดูกันให้ละเอียดว่าอะไรทำให้ Glock สามสิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปืนที่น่าประทับใจเช่นนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Glock สามสิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความโฉบเฉี่ยวแบบดั้งเดิมของ Glock เรียบเท่ใช้งานได้จริง แต่มีการปรับแต่งบางจุดอย่างลงตัวสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตคือดีไซน์สไลด์ที่อัปเดตแล้ว น้ำหนักเบาลงเล็กน้อยพร้อมกับร่องจับสไลด์ด้านหน้าและด้านหลังที่ปรับให้ดีขึ้น ช่วยให้การดึงสไลด์ลื่นและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ลำกล้องยาว ห้าจุดสามหนึ่ง นิ้ว และความยาวสไลด์ที่ขยายออกยังคงทำให้มีลักษณะเหมาะสำหรับการแข่งขัน Glock ยังติดตั้งเฟรมโพลิเมอร์ที่ปรับปรุงแล้วพร้อมพื้นผิวการยึดจับที่มีความหยาบเพิ่มขึ้นทำให้ควบคุมได้ดีแม้ในสภาพเปียกหรือความเครียดสูง การยศาสตร์ถูกปรับจูนเล็กน้อยเพื่อให้จุดเล็งเป็นธรรมชาติมากขึ้น และการตัดใต้กันชนไก Undercut Trigger Guard ช่วยให้จับปืนสูงขึ้นและควบคุมแรงลั่นได้ดีขึ้น รุ่นมาตรฐานมาพร้อมระบบ มอส Modular Optic System จากโรงงานทำให้การติดตั้ง Dot Point ที่คุณชอบทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมโดยรวมแล้วการอัปเกรดภายนอกผสมผสานฟังก์ชันสมัยใหม่เข้ากับความทนทานแบบ Glock ที่คุ้นเคย ในด้านสมรรถนะ Glock สามสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวังระบบ Safe Action ที่ผ่านการพิสูจน์ของ Glock ยังคงเป็นหัวใจของปืนรุ่นนี้รับประกันการดึงไกที่สม่ำเสมอและการทำงานที่เชื่อถือได้ทุกครั้ง ไกเองมีความรู้สึกที่เรียบขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าหยุดนิ่งชัดเจนและการรีเซ็ตสั้นกว่าและสัมผัสได้ดี ซึ่งนักกีฬายิงแข่งขันจะชื่นชอบมาก ความยาวระยะระหว่างศูนย์เล็งที่มากขึ้นช่วยเพิ่มความแม่นยำ ทำให้กลุ่มกระสุนแน่นขึ้นแม้ยิงระยะไกล การออกแบบลำกล้องที่อัปเดตซึ่งเรียกว่า Glock Marksman Barrel จี เอ็ม บี มีการทำลายร่องภายใน Rifling ที่ปรับปรุงเพื่อเพิ่มความมั่นคงและความสม่ำเสมอของกระสุนการควบคุมแรงสะท้อนกลับรู้สึกสมดุลอย่างไม่น่าเชื่อด้วยสไลด์ที่ยาวขึ้นและพื้นผิวการยึดจับที่ดีขึ้น ทำให้การยิงติดตาม Follow Up Shot ทำได้รวดเร็วและคุมได้ไม่ว่าคุณจะยิงที่สนามฝึกเพื่อการแข่งขันหรือต้องการความแม่นยำสูง Glock สามสิบสี่ แสดงสมรรถนะที่มีความสม่ำเสมอซึ่งยากจะหาคู่เทียบ พูดถึงจุดขายเฉพาะตัว Glock ชัดเจนว่ามุ่งเน้นการผสมผสานความเชื่อถือได้กับนวัตกรรม หนึ่งในจุดเด่นคือระบบมอสที่ให้ความยืดหยุ่นแก่ผู้ยิงในการปรับแต่งออปติกโดยไม่ต้องแปรรูปเพิ่มเติม การตัดสไลด์ไม่เพียงลดน้ำหนักแต่ยังให้ลุคที่ดูทันสมัยและมีความเป็นยุทธวิธียิ่งขึ้น การปรับปรุงไกเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ให้ความรู้สึกที่สะอาดและคาดเดาได้ เหมาะทั้งการใช้งานแข่งขันและป้องกันตัว นอกจากนี้ความมุ่งมั่นของ Glock ต่อความทนทานก็ยังคงไม่มีใครเทียบได้ เคลือบ เอ็น ดี แอล ซี บนสไลด์และลำกล้องให้ความต้านทานการกัดกร่อนที่ยอดเยี่ยม รุ่นนี้ทำงานได้ดีทั้งในสภาพแวดล้อมสุดขั้วและในสภาพควบคุม สำหรับผู้ยิงหลายคนสิ่งที่ทำให้ Glock สามสิบสี่ พิเศษ คือสมดุลที่ลงตัวระหว่างขนาด ความแม่นยำและความเชื่อถือได้ คุณได้ความแม่นยำแบบปืนแข่งพร้อมกับความแข็งแรงแบบปืนใช้งานจริง ในแง่ราคา Glock สามสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกจัดวางในช่วงกลางบนของลายผลิตภัณฑ์ Glock ขึ้นอยู่กับภูมิภาคและการกำหนดค่าที่คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมอสหรือการติดอุปกรณ์เสริมหลังการขาย ราคาประมาณ แปดร้อย ดอลลาร์ถึง เก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ดอลลาร์สหรัฐแม้ว่านี่จะไม่ใช่ตัวเลือกถูกที่สุด แต่คุณจ่ายเพื่อความแม่นยำทางวิศวกรรม ความเชื่อถือได้และความอเนกประสงค์ที่รักษามูลค่าได้ในระยะยาว นอกจากนี้ชื่อเสียงของ Glock ในด้านความทนทานระยะยาวหมายความว่านี่คือการลงทุนที่จะใช้ได้ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือผู้ชื่นชอบ สรุปแล้ว Glock สามสิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สานต่อมรดกแห่งความเป็นเลิศที่ทำให้แบรนด์ Glock ครองตำแหน่งสำคัญในโลกปืนสั้นมอบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมยอสาที่ปรับแต่งดีและความเชื่อถือได้ที่คุณสามารถไว้วางใจชีวิตได้ การผสมผสานของรูปลักษณ์สมัยใหม่ ความแม่นยำระดับแข่งขันและการออกแบบที่พร้อมติดออปติกทำให้เป็นหนึ่งในปืนสั้นที่หลากหลายที่สุดในตลาดวันนี้ ไม่ว่าคุณจะอัปเกรดชุดสนามหรือมองหาปืนที่เชื่อถือได้และมีสมรรถนะสูง Glock สามสิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สมควรได้รับความสนใจของคุณขอบคุณที่รับชมและหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรีวิวอาวุธปืนและข้อมูลอุปกรณ์อื่นๆในอนาคต